สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับมีลูกค้าทางไกลนะครับ เอ่อได้โทรมาสั่งจองนะครับเครื่องหยอดข้าวนะครับนี่ครับ สี่เครื่องพร้อมกันเลยนะครับ เตรียมจัดส่งพรุ่งนี้นะครับทางไปรษณีย์นะครับเก็บเงินปลายทางครับผม เป็นเครื่องหยอดข้าวสี่แถวนะครับสี่แถวตาเงานะครับ นี่ครับสี่แถวตาเงานะครับ หน้ากว้างหนึ่งเมตรนะครับ ระหว่างขาจะอยู่ที่สามสิบเซนนะครับ ขาสามารถเลื่อนปรับได้นะครับนี่ครับข้าวลงเป็นหลุมครับผม ลงเป็นหลุมหลุมละประมาณ หกถึงเจ็ดเมตรนะครับนี่ครับ ตาเงานะครับ มีจานแถมให้ด้วยหนึ่งคู่นะครับ จานแถมด้วยหนึ่งคู่สเตอร์หลังหนึ่งตัวนะครับ ข้าวจะลงห่างประมาณสัก เอ่อยี่สิบห้าเซนขึ้นไปนะครับยี่สิบห้าเซนนะครับลงเป็นหลุมห่างประมาณยี่สิบห้าเซนนะครับนี่ครับ ตาเงา เนี่ยรุ่นนี้ก็ตาเงาเหมือนกันครับ นี่ครับ จะส่งกรุงเทพมหานครนะครับตาเงาครับแล้วก็ พระนครศรีอยุธยานะครับ เครื่องนี้ส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอันนี้ก็เป็นสี่แถวเหมือนกันนะครับสี่แถวตานกกระทาคู่นะครับผม รุ่นนี้ก็คุณสมบัติเหมือนกับตาเงาเลยนะครับรุ่นนี้ทางร้านจะผลิตเองนะครับ นี่ครับหน้ากว้างหนึ่งเมตรเหมือนกันครับ นี่ครับอันตัวนี้เป็นตาเงา ตัวนี้เป็นตานกกระทาคู่ครับ ทางร้านผลิตเองครับรุ่นนี้ครับ นี่ครับนกกระทาคู่ แล้วก็มีส่ง นี่ครับหกแถวนะครับ หกแถวขากระทู้นะครับนี่ครับ ขากระทู้หน้ากว้างหนึ่งเมตรสามสิบนะครับ ระหว่างห่างของขาก็อยู่ที่ยี่สิบห้าเซนนะครับผมขาสามารถเลื่อนปรับได้นะครับรุ่นนี้ ทางร้านผลิตเองครับรุ่นนี้ เดี๋ยวดูด้านในครับ นี่ครับ จานก็เจาะมาให้สี่รูครับ ข้าวลงไปหลุมหลุมประมาณ หลุมละประมาณ เอ่อห้าเมตรนะครับห้าเมตรนะครับรุ่นนี้ครับ นี่ครับ ข้าวห่างกันจะประมาณสักยี่สิบถึงยี่สิบห้าเซนนะครับรุ่นนี้ ขายดีครับผม เตรียมส่งไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับพรุ่งนี้นะครับนี่ครับ ถ้าสนใจนะครับก็สามารถโทรสอบถามสั่งจองได้ที่ร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทาครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับวันนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม